สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ว่าพลังงานความรักของคุณเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณกันก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ คนโสดนะคะ จะอยู่ช่วงหลังนะ คนโสดก็มีให้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ คอมเมนต์ไม่ได้ คือนกไม่ได้ปิดนะทุกคน แต่นกพยายามไปเปิดแล้วเขาไม่เปิดให้อะ ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เออ เพราะว่าบางคนเจอ เจอพลังงานที่ดีอะนะ จากคลิปเราก็อยากที่จะแบบรับไปอะไรอย่างเงี้ย อยากจะคอมเมนต์ใช่ไหม เปิดไม่ได้ซะงั้นนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ค่ะ ขอดูค่ะ พลังงาน พลังงาน เอ่อ ความรักของคุณนะคะ พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ อ่า จะมีคนเข้ามารักคุณ คู่ของคุณรักคุณนะคะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่มีคนคุยนะคะ คือคู่ของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับรักคุณมาก แล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ อ่า ทุ่มเทกับความ สัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ คุณเจอกับคนที่เขาแบบ อยากจะจริงจังแล้วก็พยายามเพื่อคุณน่ะ นะ เขาสนใจคุณนะคะ เขาไม่สนใจใครเลยสำหรับคนคนนี้ ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณไพ่สิบดาบกับห้าเหรียญเป็นเช่นไรคะเนี่ย โอ้ แต่ถ้าคุณมีปัญหากันไปเนี่ย อาจจะมีการแบบ กลับมาขอโอกาสได้ด้วยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนเหมือนเขาอยากจะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ แล้วก็ อยากจะพิสูจน์ความรัก ความจริงใจที่มีให้กับคุณอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณแบบ คุณใจแข็งนะคะ คุณ คุณอยากเห็นว่าเขาจะ ทำอย่างไรบ้างนะคะ ในการกลับมา เขาก็จะ ทำให้คุณได้เห็นว่าเขาจริงจังนะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ สำหรับคนเก่าเนาะ แต่ถ้าอยู่ใน ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เคยเสียใจกับความรักมาหนักมาก แล้วคุณก็เปิดใจยากนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวราศีพฤษภเนาะ แต่คนคนนี้ เขาจะ เขาจะทุ่มเท ต้องใช้คำว่าทุ่มเทเลยนะ ขึ้นหกเหรียญกับเจ็ดไม้เนี่ย ทุ่มเทแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะแบบ เห็นหลายๆอย่างนะคะ ที่เขาพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้เห็นนะ ห้าเหรียญอาจจะเป็นความ ความรักที่ บางคนถ้ามีปัญหากันอย่างที่บอกอ่ะมันมีปัญหามันเหนื่อยมันท้อนะคะ ก็มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะได้ไปต่อในความสัมพันธ์อ่า หรือ ต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันยากลำบากอะนะนกมองว่า คนคนนี้เหมือนเขาแบบ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณอยู่แล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะพยายามที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่มีในความสัมพันธ์อย่างแน่นอน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะชาวราศีสิงห์ The Fool นะคุณเจอกันผ่านการท่องเที่ยวผ่านการเดินทางหรือเปล่านะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มต้น เป็นความรักรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อืมความรู้สึกนะถ้าเป็นคนเก่าอ่ะอยากกลับมา อยากกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากเริ่มต้นใหม่อยากทำให้ดีกว่าเดิม อืมอย่างนั้นเลยนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกรู้สึกว่า The Tower สองไม้คือเขาอะอยากมาเจอคุณนะคือเป็นรักทางไกลหรือเปล่านะคะเพราะว่าเห็นไพ่ของการเดินทางไพ่ของการอยู่ห่างไกลกันมาอ่าห่างไกลกันเนี่ย ขึ้นมาถึง สี่ห้า ใบนะคะคือต้องมีการเดินทางถึงจะได้มาเจอกันทีเนี้ยคนคนนี้ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาเขารู้สึกว่า ความรักครั้งนี้เป็นอะไรที่ เขาไม่กลัวที่จะรักคุณ ต่อให้มันดูเสี่ยงดูท้าทายดูเป็นรูปแบบใหม่สำหรับเขาหรือคุณก็ตามนะคะหนูรู้สึกว่าเขาจะ ตาม ตามใจตัวเองตามหัวใจตัวเอง <laughs> มาหาคุณเนี่ยแหละนะคือเหมือนคิดถึงการเดินทางคิดถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของเขาก็ได้นะคะเขาอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเขาเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณก็ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่นกรู้สึกได้เหมือนกับว่า เขาพึงพอใจความรักครั้งนี้อ่าแล้วเขาก็จะทำตามเสียงหัวใจของเขาอะไรประมาณนี้คุณคือคนที่ใช่นะคะเป็นเป็นแสงสว่างในชีวิตเขาเป็นเป็นความสุขในชีวิตเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คุณใช่สำหรับเขาแล้วแหละนะคะเขาอาจจะคิดถึงการ ยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณนะคะ หรือการที่เขาอยากที่จะแบบสมหวังกับคุณนะคะอืม คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาเด็กกว่าคุณนะคะหรือมีมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะบางท่านบางคนเนี่ย แตกต่างกันด้วยศาสนาศาสนานะคะวัฒนธรรมได้ด้วย เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณการเดินทางได้ด้วย เขาจะทำอย่างไรต่อคะชาวราศีสิงห์ สามถ้วยอยากเจอคุณนะคะอยากเจอคุณ Justice Strength สิบถ้วย โอ้โห เขา เขาจะทำอย่างไรต่อไปเนาะ เนี่ย เขาจริงจังอยากชัดเจนกับคุณ นกรู้สึกว่าเพื่อนๆของเรากับเขาเนี่ย มีความแตกต่างกัน คุณและเขาแตกต่างกันมากนะคะ ต่างกันด้วยวัย เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม การใช้ชีวิต หรือมีการเป็นอยู่ที่แตกต่างกันหมดเลยนะคะ เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาจะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ แล้วก็จะชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้เจอกัน คุณจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ เนี่ยดูขึ้นไพ่สิบถ้วยนะคะ Nine of Swords เนี่ยก็คือคนคนนี้เขาดื้อนะ อ่า ดื้อเพราะว่าเขา เขาอยากทำตามเสียงหัวใจของตัวเองเนาะ ก็คือ เขาจะมาเจอคุณนะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้ อ่า พลังงานที่ ที่สื่อออกมาก็คือเขาจริงจังกับคุณนะคะ คนคนนี้ดื้อ ดื้อที่จะรักคุณอย่างแน่นอนนะ อ่ะ ชัดเจนเลยว่าอยากแต่งงานนะคะ อยากจดทะเบียนอะไรกับคุณด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็เนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแบบทำให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนอาจจะหมายถึง อ่า ทะเบียนสมรสนะคะ อ่า อันนี้ก็คือไพ่ของการแต่งงาน การใช้ครอบ อ่า การเป็นครอบครัวเดียวกันขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านงาน ผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วย ผ่านสังคม ผ่านเพื่อน ผ่านงานเลี้ยง งานสังสรรค์นะคะ สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้ ทิศทางนะคะ แล้วก็แนวโน้ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ โอ้ ขึ้นไพ่ The Lover คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันแล้วแหละนะคะ ถึงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะได้ลงเอยกับคู่ของคุณแล้วนะคะ อ่า คุณเจอกับคู่ที่เขารักแล้วก็หลงใหลในตัวคุณนะ คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมาก หรือว่าแบบต่างคนต่างตกหลุมรักกันนะคะ อ่า ชาวราศีสิงห์นะคะ เจอคู่แล้วนะคะ เจอคนที่เขาแบบจะเข้ามารักคุณแบบจริงจัง แล้วก็ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ ขึ้นไพ่ The World ค่ะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่เข้าใจชีวิตแล้ว คนเก่งมีความสามารถ มีความรอบรู้นะคะ แล้วก็เป็นคนไกลได้ด้วยนะ ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาได้นะคะ เจ็ดดาบค่ะ หนึ่งเหรียญแน่นอนนะ ความรักครั้งนี้นกมองว่าชาวราศีสิงห์เองอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่แน่ใจใดๆก็ตาม เพราะว่าไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะ อ่า อาจจะเป็นตัวของชาวราศีสิงห์เองนะคะ ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้เหรอ อาจจะความต่างนะคะ หรือว่าความยากลำบากที่มีใน ในความสัมพันธ์เนี้ย เออ ทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจนะคะ หรือบางท่านบางคนคุยกันผ่านโลกออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ยังไม่เคยเจอกันนะคะ ก็เลยทำให้ ทำให้แบบ รู้สึก ยังไม่ไม่แน่ใจอ่ะยังลังเลนะคะขึ้นเจ็ดดาบ แต่ทิศทางนะคะทิศทางความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เราดูกันเนี่ยขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะหนึ่งเหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมานะคะชาวธนูชาวธาตุลมนะชาวราศีสิงห์ด้วยกันก็ได้ คือทุกอย่างนะคะจะชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะมีการพัฒนามีการแบบ ทำให้มันมั่นคงมากขึ้นอะความรักครั้งนี้นะคะการเติบโตในความรักนะคะ จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆจะเป็นความรักที่ ที่มั่นคง นะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะ คุณจะ คุณจะได้รับความรักที่ คู่ควรกับหัวใจของคุณนะคะการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้สำหรับไพ่หนึ่งเหรียญนะคะก็ชาวราศีสิงห์ดีมากๆเลยนะอ่าคุณจะ ได้ลงเอยกับคนที่คุณรักแล้วนะคะ ขอดูค่ะไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีสิงห์บ้างนะคะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานแล้วก็เฉยๆกับความรักแล้วก็ได้นะคะแต่แน่นอนนะคุณกำลังจะได้เจอคนที่ใช่คนที่เขาจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะคุณกำลังจะได้สร้างครอบครัวแล้วนะ หนึ่งถ้วยความรักดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าความรักที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยนะคะคือความรัก ที่เหมือนเติมเต็มอ่ะอ่าคือเราอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์แต่คนคนนี้เข้ามาคือ เข้ามาเป็นรางวัลชีวิตเข้ามาเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรกำไรชีวิตให้กับคุณนะคือชาวราศีสิงห์เป็นคนเก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะคนคนนี้เข้ามาเนี่ยจะส่งเสริมให้ชีวิตคุณนะคะเจอแต่สิ่งดีงามแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะคุณจะเจอคู่ที่ดี อ่ะ ขอให้คุณเปิดใจนะคะความรักครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประทานมาให้คุณได้ด้วยนะคะถ้าคุณเป็นคนที่แบบ ชอบขอพรนะคะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคนคนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วนะคะที่คุณจะได้เจอเขาเนาะ ขอดูคนโสดกันบ้างนะคะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนโสดความรักของคุณ ความรักของคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คุณจะได้รับความแม่นยำแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ คนโสด สองเหรียญ ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ อืม มีคนเข้ามาให้เลือกนะ ชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความสามารถ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเลือก เลือกเยอะหน่อย เลือกคนที่เก่งกว่าคุณนะคะ อืม ก็คือ หรือคนที่แบบเท่าเทียมกันน่ะ คือนกมองว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณจะต้องมีคนที่เก่ง อ่า คุณจะต้องมีคู่ที่เก่งกว่า หรือไม่งั้นก็คือเป็นเพื่อนเดิน เดินเคียงข้างกันไปได้ประมาณนั้น ถึงจะเหมาะกับคุณนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์มีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะ อาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ มีความแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย ชาว ชาวราศีสิงห์คุณมีเสน่ห์นะ ต่อให้คุณจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักก็ตาม คุณทำแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แต่ก็จะมีคนเข้ามานะ นกมองว่าอย่างนั้น เอ่อ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะ The Fool นะคะ การเดินทาง อืม ห้าดาบ สองดาบ คนที่ คนที่แบบเคยเข้ามาคุยมามาหายหายนะคะ ไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะกลับเข้ามาคุยกับคุณอีกนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์คือเหมือนกับว่าคนบางคนที่เข้ามาแล้วแบบมามาหายหายดูไม่จริงจังอ่ะ คุณ คุณก็ไม่ ไม่ค่อยคุยนะ บางคนอ่ะ ก็คือปิดกั้นไปเลยนะคะ ดูแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศี เอ่อ ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่าเอา เอาเวลาไปทำงานดีกว่าคนโสดนะ เอ่อ คุณจะได้ท่องเที่ยวด้วยนะคะ อาจจะมีแพลนการท่องเที่ยวเดินทางอะไรอย่างนี้เนาะ คนใหม่ๆมีไหม นกว่ามีนะ อาจจะเจอกันผ่านงานก็ได้นะคะ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อ่า สำหรับบางคนที่ดู เอ่อ ไม่ใช่นะคะ ต่อให้กลับมาชาวราศีสิงห์เองก็นิ่งเฉยนะคะ อาจจะไม่คุยด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่าปิดกั้นคนคนนั้นไปเลยก็ได้นะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามามีบ้างไหมนะคะ มีคนที่เด็กกว่าด้วยนะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม มีค่ะ มีคนที่แบบว่ามีวัยที่แตกต่างกันจะเข้ามานะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ อ่า ดูเหมือนเขามีความมั่นคงในชีวิตแล้ว อ่า คนคนนี้ หรือว่าเขาเป็นคนที่รักจริงด้วยนะคะ เออ รักจริงนะคะ มีความมั่นคงแล้วนะคะ พร้อมที่จะแบบรักใครสักคนหนึ่ง ดูแลใครสักคนหนึ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้เจอนะคะ เนาะ คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ แต่แน่นอนนะคะ เป็นวัยที่แตกต่างกัน คุณอาจจะโตกว่าเขาหรือเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ ที่นกเห็นเนาะ ก็เป็นความรักที่ ดูเขาสม่ำเสมอ อ่า แต่ก็เป็นคนไกลได้ด้วยนะคะ ขึ้นแปดถ้วยนะคนโสด จะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ อืม หกถ้วยบางคนมีคนเก่าๆเข้ามานะคะ ในถือเหรียญ โดดเด่นเป็นคนไกลนะคะ อ่า เป็นความรักที่คุณอาจจะ รู้สึกว่า อืม อยู่ห่างไกลกันเนาะ แต่นกว่าเขาชัดเจนกับคุณนะ เขาจริงจังนะคะ อ่ะ เป็นคู่ของคุณได้ด้วยชาวราศีสิงห์ คุณจะได้เจอคู่เหมือนกันนะคะ สำหรับคนโสดนะ ขึ้นไพ่ The Lover จะได้เจอคู่แล้ว คนที่เขาจะเข้ามาแบบชัดเจนกับคุณนะ คุณจะถูกใจเขา เขาก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นความรู้สึกแบบตกหลุมรัก อ่า นะ อ่า บางคนมีคนแอบรักแอบชอบนะคะ แต่อาจจะไม่ชอบก็เลยแบบไม่ได้สานต่อ แต่คุณจะเจอโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนโสดนะ แล้วก็ เป็นคู่ของคุณได้ด้วย อ่า มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยจริงจังแล้วก็ชัดเจนแน่ๆนะคะ มีพลังงานของชาวราศีตุลด้วยนะคะ แล้วก็ธาตุดินเนาะ พฤษภกันมังกร พลังงานของคนไกล คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางได้ด้วยนะ คนใหม่เข้ามาแน่นอนค่ะ ขึ้นไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญ ต่อให้ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่แบบ ไม่ได้เปิดใจง่ายๆอ่ะ แต่ช่วงนี้บอกเลยว่าเหมือนคนที่เข้ามาจะมีแรงดึงดูดต่อกันมาก คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ